ที่หรอกเครื่องนี้เสียงมันชัดอยู่ เดี๋ยวแหงนเกินไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็มารายงานความคืบหน้านะครับกรณีที่น้องเล็กโดนทำร้ายร่างกายที่จุดตรวจข้างทางรถไฟนะครับ ประเด็นในการเกิดเหตุครั้งนี้นะถ้าทุกคนได้ดูไลฟ์สดแรกๆก็จะรู้ว่ามันเกิดมาจากอะไรนะครับแต่การที่ เจ้าหน้าที่ปล่อยให้มีการทำร้ายร่างกายกันณจุดตรวจเนี่ย มันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าเราไม่ทราบเนาะ แต่เราขอใช้สิทธิ์ในการดำเนินคดีนะครับหนึ่ง การปฏิบัติหน้าที่ในการตั้งจุดตรวจนะครับในป้ายในป้ายรถอ่ะมันเขียนว่าจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์นะ แต่เจ้าหน้าที่ เรียกคนไปตรวจฉี่ในป่านะครับ ไม่น่าจะชอบนะไม่น่าจะชอบด้วยระเบียบนะครับถามว่ามันผิดกฎหมายไหมอ่าดูแล้วกันบางคนถ้าเราไปถามว่าทำไมไม่ทำตามระเบียบตำรวจจะบอกว่าระเบียบไม่ใช่กฎหมาย แต่วันนี้เราจะร้อง ให้ดูว่าถ้าผิดระเบียบแล้วเราจะร้องอะไรได้ไปดูนะตอนนี้นะครับตอนนี้เรานั่งอยู่ที่หน้าสภ.บางละมุงนะครับ ทุกคนจะไม่เห็นค่ะ นะครับหน้าสภ.บางละมุง ก็เบื้องต้นน้องเล็กได้ไปทำการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลบางละมุงมาแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ได้ทำการปริ้นเอกสาร เพื่อจะยื่นในการแจ้งความในครั้งนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะดำเนินการ เข้าไปพบพนักงานสอบสวนแล้วก็ให้ท่าน รับเรื่อง แจ้งความร้องทุกข์รวมทั้งกล่าวโทษปิดท้ายด้วยนะครับ สำหรับสมาชิกชลบุรีระยองก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่เป็น คนในพื้นที่มาต้อนรับนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ แนะนำตัวนิดนึง
รูปรอได้เหี่ยว
หล่อหน้าเหี่ยวที่
บรรณาพุ่มเนียงครับ
ที่บรรณาผู้พเนียงแล้วก็ด้านหลังที่ ชัยน้องด้านหลังชื่ออะไรเอ่ย
ไพวันครับสวัสดีครับ
อ๋อเอ้าไพวันเหรอพี่ไพวันเอ้าแล้วน้องนู่นน่ะไม่เข้าเหรออ๋ออันนี้พี่ไพวันนะ อันนี้มีสมาชิกใหม่มาอีกคนนึงแต่ไม่ขอแนะนำตัวอันแล้วก็ อันนี้อันนี้คือ ตัวต้นเหตุ
ตัวต้นเหตุ ตัวต้นเหตุ
ไม่เป็นไรนะครับไม่ว่า เอฟ ซี พี่น้องเรานะครับ เกิดเหตุที่ไหนอยู่ที่ไหน เราทุกคนถ้าสามารถ เราทุกคนนะครับที่อยู่ใกล้เคียงหรือว่าใครที่สะดวกนะครับก็เราจะ เดินทางมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะต่อสู้ต่อไปครับจะได้ทุกคนจะได้ไม่รู้จะได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวเรามีพี่เรามีน้องเรามีทีมงานเรามีทุกๆคนที่คอยที่จะให้กำลังใจเรานะครับก็วันนี้นะครับ อยู่ในขั้นตอนเบื้องต้น เดี๋ยวอีกสักพักเราจะเดินขึ้นโรงพักแล้วก็ทำการแจ้งความส่วนความคืบหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามนะครับ ดูดูแล้ว น่าจะ จบยากอะเรื่องนี้นะฮะ ปกติแล้วเราแจ้งความโรงพักเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมง
โอ้โห ไม่ต่ำกว่าสาม
ก็ น่าจะหลังจากป๋าเกรียงไกรออกอากาศจบนะคร่าวๆอันนี้เร็วสุดแล้วนะให้เร็วสุดแล้วนะหลังจากป๋าเกรียงไกรออกอากาศนะครับก็อย่าลืมฝากติดตามเพจด่านไม่ลอยด่านตั้งพื้นด้วยแล้วครับแล้วก็ขอบคุณป๋าเป็งทองแล้วก็เจ๊มุกดานะครับซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านตอนนี้ ป๋าเป็งกับเจ๊มุกดาไปปริ้นเอกสารเพิ่มนะครับเอาหลักฐานเพิ่มมายื่นให้กับพนักงานสอบสวนท่านจะได้ไม่ต้องทำงานมากนะครับ เพราะเราหาหลักฐานมาให้ท่านแล้วสิ่งที่ท่านต้องทำคือนะครับรวบรวมแล้วก็ รับคำที่เรามาแจ้งความในครั้งนี้แล้วก็ดำเนินตามขั้นตอนนะครับผิดว่าไปการไปตามผิดนะครับผิดข้อหาใดขอให้ท่านลงไปตามข้อหานั้นนะครับอย่าช่วยหรืออย่าเอื้อต่อพวกพ้องนะครับ คนผิดก็คือคนผิดถ้าตราบใดที่ความยุติธรรมไม่มีให้กับประชาชนแล้วถามว่าประชาชนจะไปเรียก ประชาชนจะไปเรียกร้องความยุติธรรมจากใครนะครับ คนที่ออกไปปฏิบัติกับเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนที่เรารับเรื่องเนี่ยคนละหน่วยงานกันนะไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับ ใครที่ทำผิดท่านก็ต้องดำเนินการตามนั้นนะครับไม่งั้นประชาชนอยู่ไม่ได้นะครับก็โอเคฝากความคืบหน้าด้วยละกันเดี๋ยวจบแล้วจะมาไลฟ์สดความคืบหน้าให้รับทราบ ไม่เป็นไรอันนี้เราให้เกียรติให้เกียรติเขาก่อนเผื่อบางทีเราเจอพนักงานสอบสวนที่เขานิสัย
ใช่
เออเราต้องให้เกียรติเขาก่อนถ้าเกิดเขาอันนั้นนี้ขึ้นมาเราก็ขึ้นอีก อ่านะโอเคขอบคุณทุกคนคลิปนี้ก็จบที่นี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
โทรศัพท์ ผมค้างเห็นไหมไม่มีคนขึ้นไม่มีคนดูเลยไหม เนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่ผมบอกว่ามันค้างมันค้างมันจะค้างอย่างเงี้ยเนี่ยไม่มีคนขึ้นไม่มีคนดูนะแต่จริงๆแล้วคนดูเยอะนะ
ผมดูเมื่อกี้ร้อย
<laughs>